เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกม วันนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดในประเทศไทย เครดิตเยอะรีวิวเยอะซื้อขายได้ 100%เพจแท้ต้องมีผู้ติดตาม 50,000 คน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
ฮัลโหลโจโจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOD USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมนะเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงกิจกรรมฉลอง 20,000 sub นะครับผมวันนี้ก็ใกล้จะถึงมากๆแล้วนะครับวันตอนนี้ผมก็มีผู้ติดตามอยู่ที่ 19,600 คนแล้วนะครับวันนี้อีกแค่ 400 คนเท่านั้นเนาะวันนี้ผมก็เลยจะมาย้ำท่านผู้ชมนะครับผมนะที่กำลังดูคลิปผมอยู่หรือว่าแบบอยากได้รหัส ROV นะครับผมส่วนรหัสจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูกลางๆคลิปแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปเนาะขอเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมขอถามเพื่อนๆด้วยว่าช่วงนี้นะครับผมนะที่ผมลงคลิป Free Fire ด้วยเนาะเพราะว่ากิจกรรม ROV นะครับผมมันไม่ค่อยมีเนาะก็อยากให้เพื่อนๆที่แบบชื่นชอบในตัวผมหรือว่าอาจจะไม่ค่อยได้เล่น Free Fire ผมก็ไม่เป็นไรนะครับแต่สำหรับคนที่เล่น Free Fire ก็อาจจะมาดูผมบ้างหรือไม่อะไรก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ยังไงก็ยังขอบคุณทุกคนอยู่นะครับผมที่ยังติดตามอยู่เนาะโอเคนะครับผมนะวันนี้ผมก็บอกเลยนะครับว่าไอกิจกรรมตรงนั้นน่ะทุกคนก็คือให้ทุกคนนะครับผมนะกดไลค์ว่าทุกคนกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์เป็นสาธารณะด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ว่าทำไมถึงอยากได้นะครับผมและคอมเมนต์ Facebook มาด้วยนะครับผมนะส่วนกิจกรรมนั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่ผมจะให้ไปเม้นไว้นะครับผมนะคือไม่ใช่คลิปนี้นะทุกคนคลิปนี้คือมาย้ำท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะเพื่อจะฉลอง 20,000 sub ในอีกวันข้างหน้านะครับผมแต่ว่าคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไอคลิปนั้นไว้นะครับผมนะในคอมเมนต์ของผมนะครับแล้วก็ปักหมุดไว้เนาะใครที่อยากได้นะครับผมต้องไปคอมเมนต์คลิปนั้นเนาะผมจะได้คอมเมนต์อยู่ผมจะได้ไป search หาในคลิปเดียวนะครับผมมันจะได้ง่ายถ้าเกิดสมมติว่าคอมเมนต์คลิปนี้ผมจะไม่นับแล้วกันนะครับผมนะขอให้เพื่อนๆนะครับผมที่ดูถึงตอนนี้ไปคอมเมนต์คลิปนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคลิปนี้ผมจะไม่เอามานับนะครับผมโอเคส่วนรหัสจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันเลยเนาะว่าเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย โอเคนะครับผมนะตอนนี้ผมก็ได้ทำการมาอยู่ที่รหัสนี้แล้วนะครับผมรหัสนี้ชื่อน้องพาวนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะว่า skin แล้วก็ฮีโร่อะไรเงี้ยมันจะเหมือนกับที่เขาแบบว่าพูดไว้หรือเปล่านะที่เขาแบบโชว์รูปไว้เนาะโอเคเข้ามาครับผมเอ้ยอันนี้เราก็ยังไม่ได้รับเลยเนี่ยเดี๋ยวใครที่อยากมารับก็สามารถมารับได้นะครับผมแล้วก็นี่เข้ามากดไปกดไปกดไปโอ้โหกิจกรรมยังไม่ได้เล่นเลยมั้งเนี่ยดูจากทรงแล้วโอเคเราจะไม่สนใจนะครับผมนี่รูปโปรไฟล์นะครับผมนะตรงกันเลยเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตนะครับผมนะก็ใครที่ไม่ได้สังเกตลองกลับไปดูได้นะครับผมนะแล้วก็นี่ครับผมนะยศสูงสุดของเขาก็คือ Commander IV นะครับคือตรงเป๊ะๆเลยอันดับปัจจุบันก็ Diamond นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสกอร์อะไรกันนิดหน่อยดูประวัติกันดีกว่าประวัติการเล่นนะครับผมในนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะเพิ่งจะ ขายได้ไม่นานเองมั้งเนี่ยทุกคนดูดิวันที่ 5 หรือวันที่ 2 อะไรประมาณเนี้ยทุกคนคือแบบขายได้ไม่นานเองนะครับผมนะก็ประวัติการเล่นก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็นามบัตรข้อมูลดูเกมอุ้ยมีอัตรา MVP 200 กว่านะครับผม MVP ผู้แพ้ quad kill 21 ครั้งนะครับผมนะประวัติก็ไม่แย่เลยนะครับผมสำหรับใครที่แบบอยากซื้อไปเก็บ rank อะไรอย่างนี้นะครับผมนะอันดับปัจจุบันก็โอเคอยู่เนาะ Commander IV เลยนะครับผมโอเคเข้ามาดูที่อะไรกันหน่อยอ๋อฮีโร่เลยละกันนะเอ้ยเดี๋ยวเราไปดู rune กันหน่อยดีกว่าก่อนที่เราจะไปดูฮีโร่เนาะ rune นะครับผมนะเราดูสิ rune นะครับผมนะก็จะมี rune ตามนี้เลยนะครับผมนะดูอุ้ย rune ก็โอเคอยู่นะนี่คือเซต rune ที่เขาจัดไว้นะครับผมนะมีทั้งหมดกี่หน้าเนี่ย13 หน้านะครับผมนะมีนาคอสมีสกัดมี carry โอ้ยเฮ้ย90แทบหมดเลยนะทุกคนดูดิมียังไม่เต็มก็ยังมีบ้างไม่เต็มอยู่ 1 2 ไม่เต็มอยู่ 3 อันนะครับผมนะที่เหลือก็จะ 90 หมดแล้ว carry ก็มีนะครับผมนะเซฟิตโอ้ยเขาจัดเป็นแบบว่า rune แยกไว้เลยเนี่ยทุกคนมีสกัดนาคอสแบบเป็น rune เฉพาะทางเลยนะเนี่ยทุกคนดูดิเลียวมะมีใหม่ด้วยมีลิงแต่สำหรับเดี๋ยวนี้นะครับผมนะ rune มันหาแบบว่ามันซื้อได้ไม่ยากนะทุกคนใครที่แบบชอบ rune แบบไหนก็คือ carry ก็สามารถใช้ rune เดียวได้ทั้งแบบแทบทุกจะตัวเลยนะครับผมนะนี่ก็จะมี rune แนะนำอะไรปกตินะครับผมเราไปดูพวกฮีโร่กันพวก skin กันดีกว่านะว่าจะได้ตรงตามหรือเปล่านะครับผมนะเห็นไหมฮีโร่40 ตัวนะครับผมนะ skin 43 คือตรงเป๊ะนะครับผมนะแต่ว่าสิ่งที่เราจะเข้าไปดูก็คือนี่นะครับผมนะโหเปิดมาเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ มีไวเลต Supreme นะครับผมนะไวเลต Supreme ตัวนี้เนาะใช้ลูกแก้ว rare ในการแลกนะครับผมนะมีลิง Supreme นะครับผมนะตรงเป๊ะๆนะครับผมนะแล้วก็มีนี่ครับผมนะซีเนียลการูด้านั่นเองนะครับผมนะเป็น skin ระดับ limited ด้วยนะครับผมนะเขาเรียกอะไรรหัสนี้ก็มีนะครับผมนะคือตรงเป๊ะๆเลยนะครับผมนะโอเคมีกิลเดอร์ตรงนี้นะครับผมนะกิลเดอร์ซัมเมอร์ใช้ skin ใช้ลูกแก้วอีกแล้วนะครับก็คือแบบลูกแก้ว 3 ลูกแล้วแต่ว่า skin เรียวมา Legend เขาก็มีนะครับผมนี่เห็นว่าเรียวมา Legend นะครับผมนะบัตเทิร์ดนั่นเองนะครับผมนะแต่สิ่งที่ผมแบบชอบใจชอบใจเลยนะครับผมนะก็คือตรงนี้นะทุกคน เขาเรียกอะไรนะเทวนาเลิฟสวอนนะครับผมนะเป็นเทวนาของแบบวาเลนไทน์นั่นเองนะครับผมนะ skin นี้บอกเลยว่าหลายคูปองมากๆนะครับผมสำหรับใครที่แบบอยากได้รหัสนี้แล้วนะครับผมนะบอกเลยว่าห้ามพลาดกิจกรรมของผมแล้ว skin max อะไรงี้เขาเก็บไว้หมดแล้วนะครับผมนะฮีโร่ลาเวลก็มีนะครับผมวีโร่เวเลสนะครับผมนะมีฮีโร่ที่แบบ โฟเรนติโนก็มีนะครับผมนะใครแบบว่าช่ำสายไหนก็สามารถเล่นได้เลยโอเมนอย่างเงี้ยโหดูดิเดเขาเรียกอะไรเดเลนดาร์คสเลเยอร์ก็มีนะครับผมนะ carry ก็มีตัวดีๆทั้งนั้นเลยเวเลสอย่างเงี้ยผมมีแก๊กนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะสำหรับรหัสนี้นะครับผมนะรหัสนี้ผมขอย้ำนะครับว่าผมแจกนะครับผมนะใครที่แบบอยากได้ฟังกติกาพร้อมกันเลยนะครับผมนะก่อนอื่นเลยนะครับเข้าไปที่กดไลค์เพจแอดมินต้น TV7 ด้วยนะครับผมนะแล้วก็กดติดตามไว้ด้วยเนาะเผื่อเพื่อนๆแบบว่าอยากซื้ออยากอะไรก็สามารถไปซื้อได้เนาะแต่ว่ากิจกรรมที่ผมจะแจกไว้สำหรับรหัสนี้ก็คือเพื่อนๆต้องกดติดตามช่องของผมนะครับผมชื่อว่าช่อง God USOPP นั่นเองนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็แชร์คลิปนี้นะครับผมเป็นสาธารณะ แต่ผมขอย้ำว่าผมจะแจกรหัสนี้เมื่อคนติดตามนะครับผมนะถึง 20,000 คนนะครับผมนะเพื่อนๆอาจจะมองว่ามันเยอะมากๆนะครับแล้วว่าแบบนานมากๆเนาะกว่าจะแจกแต่สมมติว่ารหัสนี้ผมมองว่ามันเป็นรหัสที่ดีเดี๋ยวผมจะเข้ามาบ่อยๆเพื่อรับกิจกรรมแล้วก็แบบรับฮีโร่ให้มันเยอะกว่านี้นะครับผมเพื่อแบบตอนไปแจกอะไรเงี้ยเพื่อนๆจะได้แบบมี skin แล้วก็มีฮีโร่ไว้พร้อมเล่นไว้อะไรเลยนะครับผมนะจะได้ไม่พลาดกิจกรรมไว้ด้วยอย่างเช่น skin ล็อกซี่อย่างเงี้ยก็คือเขายังไม่ได้รับนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำกิจกรรมไว้แล้วก็ให้เพื่อนๆได้แบบรหัสที่ดีๆไปเลยนะครับผมนะก็อย่าลืมทำตามกติกาด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมนะอย่าลืมไปทำกิจกรรมกันนะครับผมถ้าเกิดครบ 20,000 sub เดี๋ยวผมจะมาทำการแจกทันทีเลยนะครับผมนะไม่ลืมแน่นอนเนาะโอเคสำหรับวันนี้GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ